มาดามแป้งงานเข้าอีก ทีมงานผิดพลาดอีกแล้วเนาะทีนี้เป็นทีมงานจับฉลากแบ่งสายการแข่งขัน ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์อาเซียนนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีเนาะดันไปทำธงชาติเวียดนาม เป็นธงชาติจีน พี่กูขึ้นรูปให้ดูแล้ว พื้นธงอ่ะ มันสีแดงเหมือนกัน แต่คนทำอ่ะช่วยมากๆครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะแดงเหมือนกันแต่รายละเอียดมันต่างกันมาก ของเวียดนามเนี่ยฉายาดาวทองตามชื่อ มันก็จะมีดาวทองดวงบักเอก อยู่บนพื้นสีแดง ส่วนจีนเนี่ย มันก็จะมีดาวอยู่มุมซ้ายบน ต่างกันมาก ถ้าจะเปรียบเทียบนะ ของไทยนะอ่ะเปรียบเทียบกับธงทีมชาติไทยเนี่ย จะสลับกับธงทีมชาติคอสตาริกา บางคนมองสลับมันเป็นแถบสี หรืออินโดกับโปแลนด์ก็ใกล้เคียงกัน ทีมที่เข้าแข่งอ่ะ มี 11 ทีมเอง ก็คือจะใช้ธงแค่ 11 ธง ยังผิด ยังหางานให้แกจนได้ แล้วสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเวียดนามเขาก็โวยครับ แฟนบอลเวียดนามก็แห่กันเข้ามา ชาวเน็ต ชาวโซเชียลเวียดนามนี่มาเลยครับ คอมเมนต์แบบเป็นภาษาเวียดนามทำรูปเป็นมีมนู่นนี่นั่น หาว่าคนไทยโง่ แยกธงชาติจีนกับธงชาติเวียดนามไม่ออก มาดามแป้งก็ต้องส่งหนังสือไปขอโทษขอโพยเขาเป็นเรื่องที่มองเป็นเรื่องเล็กไม่ได้ นิ่งเฉยไม่ได้นะครับ มันเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีมีกินมี เอ้ยไม่ใช่ ของทางเวียดนามเขา สวัสดีครับ